One, two, three, come on!
สบายดีทุกท่านสบายดี กับพยาทงไซพิซซ่าเพชรเมืองลาวเป็น ซี อี โอ ของ PML สองพันยี่สิบ จำกัดทุกท่านเนาะตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่เมืองปักเซ่แขวงจำปาสักเนาะอยู่ภาคใต้ของสปปลาวเฮาแหละกำลังจะเดินทางมื้อนี้ไปที่เมืองละมามเนาะแขวงเซกองนี่เป้าหมายมื้อนี้เดินทางเบิดมื้อแหละฮอดพุ่นกะสินอนเอ่อนอนคืนก่อนตื่นมาก็แม่นดำเนินภารกิจเนาะตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเดือน สาม ปี สองพันยี่สิบสอง อันนี้แม่นเฮาลงซอยทีมสร้างทีมเนาะลงประชุมทีมประชุมย่อยซอยทีมขยายองค์กรไว้ซะซอยทีมเนาะขยายลูกค้าและขยายองค์กรเนาะให้ความรู้เรื่องราวของธุรกิจผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆ เพื่อจะสร้างอาชีพร่วมกันฉะนั้นในรอบนี้ก็เป็นรอบพิเศษแหละเนาะเป็นรอบพิเศษก็ว่าแม่นเป็นรอบที่ว่าอ่าเฮามาวางแผนแล้วก็ขับเคลื่อน เพื่อเฮาจะขับเคลื่อนองค์กรเขาอยู่ในระบบเนาะเพราะว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดถ้ามีประชุม เอส สาม อยู่ที่ปักเซฉะนั้นรอบนี้เฮาไปให้ความรู้ให้วิชาให้การขับเคลื่อนเป็นขั้นเป็นตอน เพื่อเขาจะมอบเวียกมอบงานให้กับคณะวิทยากรของคณะทีมงานเท่านี้ลงไปต่างๆเนาะซอยทีมนุนฉะนั้นก็คือเฮาก็เต็มที่เนาะแต่ว่าบรรยากาศที่เป็นจังไดก็ให้ทุกท่านเบิ่งเนาะตาม YouTube ตามเอ่อเพจตามช่องทางต่างในออนไลน์เนาะข้าพเจ้าลงเป็นประจำเนาะแต่มื้อนี้ก่อนเฮาสิไปเดินทางเอ่อก่อนเฮาสิฮอดเซกองเฮาจะเดินทางไปแต่ละจุดแต่ละจุดก่อน ไปเที่ยวไปถ่ายรูปอืมไปเที่ยวไปถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอเลยทุกท่านนะว่าจุดแหล่งท่องเที่ยวที่เฮาจะไปมื้อนี้นี่แม่นอยู่ไสเนาะอ่าอยู่ไสแน่เนาะเฮาสิพาไปเที่ยวแต่ละจุดแต่ละจุดจุดให้ทุกท่านเบิ่งภาพจริงบรรยากาศจริงเนาะก็ติดตามชมกันได้เลยตอนนี้เฮามาเที่ยวกันเด้อทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันกับคณะเพชรเมืองลาวเนาะอ่าตอนนี้เฮามาที่อ โกร อโกรฟาร์มทุกท่านเป็นฟาร์มออร์แกนิก แต่ว่ามันก็แดดแต่มันก็แดดแบบแบบเย็นๆเนาะเบิ่งว่ามื้อนี้มีลูกค้าส่ำใดเขาพากันไปเที่ยวกันจังไดแน่เนาะมีคนมาเที่ยวหลายบ่อนเด้ภาคใต้ก็มาภาคกลางก็มาภาคเหนือก็มาเขามาเที่ยวกันตอนนี้กำลังเวลาพอดีงามอยู่นี่เป็นรถวิทยาลัยเนาะเนี่ยพากันไปเที่ยวกันเข้าห้องน้ำก่อน ดับเบิลยู ซี ไปถ่ายวิดีโอให้ทุกท่านเบิ่งอีกรอบหนึงกันแล้วกัน
ແລະມັນເປັນແບບเฮาสังเกตเดินทางก็คือเตะกองเนาะ
ข้อยคือบ่มีใส่ปากนี่
เตะกอง
ข้อยข้อยคือบ่มีแนวใส่ดัง
เตะกอง
แนวใส่ดัง
มีฮักคนปะ
ไป
ปอนเตกองด้วยเด้อ
ภายในเป็นแนวใดเนาะ
อาสั่งปีนบ่อ๋อกองเก็บปีอ่าจัดไปจัดไปไม่ว่า
ตอนนี้กำลังกำลังปอนปีนะ
อืม เอาซะอ้าวจับสิ่งโศกสิ่งรางวัล
ให้ที่เสือกนั่งวัดเนาะ
เออรางวัลที่หนึ่งได้ดอกไม้หนึ่งดอกดึงดอกไม่ไหวไม่ไหว
ได้หนึ่งดอก ที่หนึ่ง
เออเอาไปไป
สถานที่นี้ก็เคยได้
เออมันทมเลยเด้อเขามาคือมันสีแดง
อืมเอา
ไอ้
อยากซองยังไปเบิ่งเลยเด้อบัดนี้เด้อมีครบเบิดเลย
โอ้ยมันอื้อน้อยมันใหญ่
เรือเข้า
ดอกไม้นี่
ของมันใหญ่เนาะ
สิบเทื่ออะไรได้มานี่ก็ได้
ใส่บักอือ
อันเด้
โอ้
เอาพักท้อง เอาพักท้องพักท้อง
จะมาจากเทื่อแล้วนี่เวียง
โอ้ยเทื่อที่เก่าเทื่อที่สิบเลย
เทื่อที่ก่อนบ่โอ้ซูซีกันทั้งคน
ที่สี่ว่ะ
หรือว่าเฮามานำกันบ่
เออสิแม่นแล้วแต่มัน
สิแม่นเนาะ
บ่จื้อเทื่อบ่
เพราะว่าเขาบ่จื้อเฮือนได้ข่อย เฮามาเทื่อเก่าที่สิบเนาะเฉพาะว่าเราเขาบ่จื้อ
มาหลายเที่ยวแล้วก็มาเที่ยวเดียวเขาก็ทำอื้อใหญ่กว่าติ
บ่
เอาหนาตาออกดีๆแน่เห็นว่าก็ได้
เฮ็ดหยัง ถ่ายรูปบ่ฮะ
ถ่ายรูปแล้วกันเนี่ยเอานี่
โอ้ให้ไผถ่ายให้นี่
เลยไผถ่ายให้ก็ได
โอ้มาสิเฮ็ด้ให้เฮ็ดให้เอากับอื้อติ
ก็บ่อื้อแหละ
โอเคเอาหนึ่งสองสาม
มีฐานเนาะ
หนึ่งสองสาม
กำลังมาเบิ่งงานเนาะ
เอาหนึ่งสองสาม
เบิ่งงานแล้วเพื่อเมื่อเฮาจะได้เดิน
เออทำงานกับเถี่ยวไป
ไปไปเบิ่งอื้อแหละ
พูนไปเอาไปเอาหลายๆบอลแม่ไปซองเบิ่ง โอ้แกงมันอื้อเด้เนาะ
โอ้งามนี่เนาะคน
มันอื้ออีหลีบนตัวนี้หรือบ่อื้อหยังนี่
มือไงนี่ก็มือ
เฮ้ยเวียงอีหลีนี่เวียงตัวนี้
บ่บ่อยากบ่อยาก
อีหลีตัวนี้ ฮะ นี่เขายิกจนมุนเบิดเขายิกจนมุนเบิดเออมันอื้ออีหลี
มืออะไรวะนี่
ตัวนั้นหั่นก็อีหลี
มานะจะหน่อย มาเวียง
อืม
มาเวียงมาอื้ออะไรได้นี่
เอาอีกวันเนี่ย เอาหนึ่งสองสามเอา
โอ้จะแม่งงานต่อมาอื้ออะไรได้นี่
หนึ่งสองสาม โอเค เอาเขาไปเบิ่งทางในไหมมีหยังแหน่
น่ะโอ้ยประกาศนี้อันงาม
ไปเบิ่งกองกกกระบองเพชรอยู่บนไหนอยู่นี่วะ โอ้ยเอาไปเยี่ยมยาม
เอ๊ะงาม
อ่าอากาศเย็นขนาดบนนี้คือว่าลมพัดช่วยๆมา
มีพักพักแปดมาพักแปด
ลมโชยมา
พักโซด
พาใจห่วงหนัก คือบ่พักแปดบ่
พักแปดพักแปด
พักแปดเนาะ
พักแปดกินตำมะฮุง
อัดประตูแม่คอยอัดประตู
อัดประตูเลยเด้อ
เอ้า คือว่าเพิ่นสิเข้ามานำบ่มาบ่นี่ อันนี้ มาปิดตู้เจ้า คิดถึงรัก คราวก่อนนั้นคือรันจวน ไปเบิ่งอันนั้น ไปเบิ่งอันนี้นะไอ้ไอ้ยังก็ไอ้กกกระบองเพชร ต้นนี้กกแก้วมังกร บักพริกบักพริกขี้หนูนี่ก็คือว่าพริกขี้หนูนี่ อันนี้บักพริกขี้หนูนี่
เก็บขาย
นี่ก็กระบองเพชรนี่งามนะเข้าไปจะถ่ายรูปให้อืม
งาม
เข้าไปเข้าไปถ่ายรูปให้งามๆดูเด้อ
นั่นนิดได้มาเนี่ยนะ
เอาเด้อเอาหนึ่งสองสามอืมโอ้คือพ่อโก้นี่แม่นคือพ่อเฮียนมัธยมแม่นเนาะ
เออ
เอาไปปลูกเนาะ
บ่
อันนี้เขาเห็นแต่อยู่บ้านท่าใหญ่หั่นนะอยู่แถวเฮือนมะเขืองหั่นนะ
เออแม่นแล้วแถววัด
เออบักใหญ่ๆแต่มันใหญ่กว่านี้เนาะ
ใหญ่แล้ว
แต่ว่าบ่อนไหนมันเกิดมันจะมีหินใดมีหินหินแห่นะ
อืม
คันหินแห่มันสิเกิด
แม่หินใหญ่หินก้อนใหญ่เลย
อืมโอ้มันนี่แล้วโอ้มันแข็งอยู่เด้เนาะเขาสิบ่แล้วอันนี้นะน้ำมันแข็งเลยนี่น้ำมันนี่โอ้เป็นแบบเป็นหัวเป็นเป็นกล้วยเป็นกล้วยเว้ยขายคือสิแพงเนาะนี่เนาะก็มีหลายพันธุ์เลยเนาะพันธุ์แบบเป็นเป็นหัวแบบนี้ก็มีพันธุ์แบบพันธุ์แบบนี้ก็มีเนาะนี่อันนี้ก็กกระบองเพชรเหมือนกันแต่มันบ่เป็นหัวอ๋อเป็นภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงามเออดอกไม้ดอกหญ้าเนาะเบิ่งธรรมชาติไปอันนี้ก็เป็นคืนไปคืนก็เอิ้นว่ากระบองเพชรเหมือนกันแต่ว่ามันหลายเผ่าพันธุ์แบบน้อยๆก็มีนะหั่นแต่เพิ่นกล้าเนาะอันนี้กล้าใส่ในนี่นะแบบกล้าใส่แบบน้อยๆก็มีอืมมันหลายพันธุ์นี่แหละหลายแบบ
เขาเริ่มเริ่มกะใหม่เนาะเข้ามาตอนนั้นมันยังตู้ตู้ตู้ตั้งหนาเนาะ
อืม
เขาเริ่มกะใหม่
นี่เลย
<coughs> ก็กะใหม่คืออยู่ตั้งหนาตะกี้มันกับใหญ่ก็เลยเขาเลยใหม่แล้วเขาปลูกใหม่
ยังไง
ปลูกมาก่อนมั้ง
งามอันนี้นี่ดอกสีเหลืองสีขาว
อยู่นี่คล้ายๆคืออันนี้เนาะ
ธรรมศาสตร์เนาะงาม
เอ้า
คือคือดอกอัญชันเนาะสีเนาะ
อืม
คือดอกอัญชัน
พี่ก็น่าจะไปเก็บลองเบิ่งจักหน่อย
เอาแล้วเฟิร์มนะ
ไปปิดไว้สิลองจักหน่อย ไปดูสิ นี่นะคือเพชรหน่อยนะอ่านี่นี่บอเวียง
พระโธ่ถ่ายรูปก็อันนั้น
ดอกหน้า
อันนั้นพริกขี้หนู
พริกขี้หนูหน่อยพริกขี้หนู
จับเจอมันนะ
แคปเจอร์บ่ใส่นั่งติเป็นจั่งใดนั่งกับขี้หนูเออ
ยังเก็บยำเออเกินใส่ปากน้ำเออ
เออมันต้อง ยำมันยังจะเข้าจังจักว่าขี้หนูมันต้องมาหยำนำกึกกึกกึก
เดี๋ยวเกินสีมันเผ็ด
เผ็ดเผ็ดบาดเด้อหนึ่งสองสาม
อืม หน่อยหน่อยมาพริกขี้หนู
เออคือคือกันไม่บาดเด้อน้อยน้อยบักพริกขี้หนูไปย่างเติม
เออเป็นซุกนะ เนื้อซุกมันล่ะ
ย่างเติมย่างเติม
มามังกรเนาะ
โอ้
มังกร
อันนี้เออแก้วมังกรเนี่ยเขาเอิ้นตามต้นมันเอิ้นตามทรงของงามันนี่บ่เขาว่า
คือมังกรเนาะ
เออมีแบบเป็นเกล็ดเป็นหยังซี้เนาะเป็นเป็นแบบนั้นนะเป็นยาวๆเนาะ
ว่ามังกรมึงจีนนะมันมาจากมึงจีน
เออ เออ
มังกรมังกร
ผักผักแป้นเนาะคือคือว่าคือว่าคือว่างามเนาะคันว่าผักแป้นข้อยดมเบิ่งข้อยจักโลดนี่เด้อ
คือไว้เขาเป็นตำหง
ผักแป้นนี่ดิผักแป้นนี่
ตำหงอ่ะ
เออตำบักหุ่งกับนี่เลยเนี่ย
ว้าย
ม่วนม่วนใส่เนาะเขาเฮ็ดส้มนำตั่วส้มผักแป้น
แม่นแม่น
เออ
ไป
โอ้บ่อนนี้เย็นดีเฮ้ยบ่อนนี้
ฮะ
เย็นเออมองนี่เนาะลมโซยมา
โอ้ใหญ่มือฝ่ามือฝ่าฝ่ามือ
มือยังโพดเด้อ มือยังส่ำนี่จะว่า
ฝ่ามือมาอยู่ไร
จะว่าโตกับหน้าอยู่ไสเนาะ
อยู่ดินหมดแล้วจะขึ้น
อยู่ดินเนาะ
อีกสองปีนี่มีโอกาสเนี่ย
เนาะ
โต
แม่นว่าตอนนี้ขึ้นมือออกก่อนเนาะเขาว่าเนาะ
เขาเสียดหัวขึ้นมาอยู่ดอก
อืมแม่นแล้วก็ต้องมีหัวแหละมือยังมีอยู่เด้คันมีแต่มือปะไว้มันก็เป็นตาย้านเด้อพี่ว่า
วันนี้เฮ็ดหัวขึ้นนะ
เออมันต้องมีหัวมันหยังแหละตามธรรมชาตินะ
ว่าจะปลูกใหม่เบิ่งคือคือต้นอันนั้นบ่แม่นบ่
ใช่คือว่าตัวใด
ดอกทานดอกทานตะวันบ่แม่นคือต้น
อืม
หากเบิ่งคือคือหากเบิ่งคือนั่นคือบ่แม่นคือบ่แม่น
ตัวเขาปลูกใหม่เนาะฉีดน้ำเอาอัตโนมัตินี่เฮาย่างกายแล้วฉีดใส่เซ็นเซอร์บ่จักแบบ
ซื้อแล้ว
เนาะเพราะคันเฮาย่างกายก็มิดเด้นี่เซ็นเซอร์นี่เขาปลูกแบบเซ็นเซอร์เลย
ตัวนี้เด้ตัวนี้บ่สิ
ตัวนี้บ่ฉีดนี่ไปเบิ่งมือใหญ่
โอ้ไปจะไปตัดเด็บตัวนี้
เนาะก็ว่าเล็บยาวเลย <laughs> เนาะมารอบก่อนคือเล็บยาวบ่ยาวปานนี้เฮามารอบนี้คือว่าเล็บยาวคือว่าแล้วเนาะไผสิไปตัดเล็บแล้วบัดนี้
ไปตัดเด็บ ปีนสิไปตัด
เออ
ไปอะไร ช้าสามที่เหลือ
น้ำตก
อืม
น้ำตกน้ำตก
น้ำตกโอ้ดอกน้อย
ว่าได้ก็อยู่หนังมันอยู่
ไปขับไปไงวะถ่ายรูปให้
เขาไปกล่อง
อืมเอาตรงนี้ละโอเคท่านหลังจากที่ว่าพากันไปเที่ยวมาเนาะไปเที่ยวไปถ่ายรูปมาอยู่นี่ทุกท่านอยู่ที่สวนออร์แกนิกเนาะเมืองปากซ่องแขวงจำปาสักเขานี้แล้วก็สิออกไปเดินทางนะมื้อนี้เดินทางไปที่เมืองท่าแตงเนาะมื้อนี้ไปเมืองท่าแตงไปไปแวะสวนเป็ดไปซั่นเด้ไปถ่ายรูปสวนเป็ดเนาะทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันอีหลีพวกเฮานี่สามสิบปลายสามสิบเที่ยวและสามสิบเดินเทิงเฮ็ดเวียกเทิงเที่ยวเทิงเดินหลากหลายทุกท่านหลากหลายเนาะธรรมชาติงดงามดีนี่ห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำแขกก็มาหลายเด้มีร้านกาแฟงามมีหยังงามคักแน่เนาะตอนนี้เราพาปันมาเที่ยวอยู่น้องเป็ดทุกท่านน้องเป็ด
นางงามไปแล้ว
อืม
หัวไข่
เอาเอาถ่ายให้เราถ่ายให้เรา
บ่
ฮะ
โอ้ยนาง
เออ
นางแน่มึงเป็ดกัน
หับบ่แม่นนี่เฮ็ดร้านอาหารน่ะนี่ครับ
ว่าเนี่ยยำเต้า
เฮ็ดร้านอาหารไหนเออ
คือบ่อยากตายเนี่ยยื้อแล้วเนี่ย
เอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอายืนก็ได้ยืนจับผมติ
โอ้ย มันกันยื้อแล้วเนี่ยนี่
ยืนจับกับผมเอาหนึ่งสองสามอืมเอาอันกาแฟเอาเอากันบ่นี่โอ้สั่นอีกเนาะเอา
โอ้ย ลื่นได้เปิดกันเลย
One, two, three, come on!
Come on, come on.